ก็สวัสดีนะฮะวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ อ๊อฟ Diving นะฮะ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองโมงกว่านะฮะเหลือเวลาก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ หมายก็เป็นหมายเก่านะฮะแถวบึงหงนะฮะนี่ด้านหลังผมนี่เองนะครับตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าน้ำจะใสหรือเปล่านะครับข้างล่างนะ โอเคนะครับเดี๋ยว ขอเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับเวลามีน้อยจริงๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันใต้น้ำครับ
ครับก็ลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะฮะมาฝากเพื่อนๆนะครับตอนนี้นะฮะ นี่นะครับหมายก็เป็นหมายเก่านะครับสังเกตช่วงนี้น้ำจะขุ่นมากๆเลยนะครับ ก็ยังไม่ได้เจอปลาเลยนะฮะ นี่นะครับ น้ำจะสีแดงข้างล่างนะครับ ก็เป็นกำลังใจกันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆสายดำสายล่าด้วยกันนะครับยังไงก็ความปลอดภัยนะฮะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ก็แบตหมดแล้วนะฮะนี่ก็มืดแล้วนะครับ
จัดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ได้ช่วงเย็นพอดีมืดแล้วพอได้กับข้าวเร็วนี้ ผลงานนะฮะ สองชั่วโมงกว่าๆนะครับ วันนี้ก็เกือบแห้วนะฮะแต่ก็ไม่แห้วนะฮะ น้ำขุ่นมากๆเลยนะครับ ก็พยายามนะ นี่นะครับไอโดหนึ่งตัว ไซส์ก็น่าจะประมาณสัก สองโลครึ่งสามโลนะครับ โอเคนะฮะยังไงก็ได้กับข้าวเย็นแล้วนะครับวันนี้นะฮะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะติดตาม อ๊อฟ Diving ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ